เหมือนไม่มีอะไรครับแต่ปังครับ
วันนี้มากินข้าวเช้า
สุดท้าย มาเนี่ยกะจังหวะผิดครับแล้วแข็งแกร่งมาก
อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละ
มาเนต้ายิงไม่เข้าแรงครับแต่ในทิศทางครับไปเสาไกล
อร่อยนะ
รายา
น้ำซุป
แบล็คเลสชูก้า ส่วนฝั่งของพาเลซเอาชนะวิลล่ามาได้ด้วยสกอร์ 2-1 ครับ
เกมเริ่มครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ซาเป็นฝ่ายเขียนลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ จากขวาไปซ้ายชุดเหลืองล้วนนะครับส่วนอาร์เซนอลมาในชุดเก่งนะครับ ออกยาวแล้วเฮนเดอร์สัน วางไปข้างหน้าครับโอ้โหเอาแล้วเจอบอลครับชอฟิลิปมาเตต้าหลุดมาก่อนฟิลิปมาเตต้าหาจังหวะยิงซ้ายครับเรียบร้อยครับ 1-0 ครับคริสตัลพาเลซบุกนำอาร์เซนอลครับ
ไปผิดพลาดกันเองนะครับโอ้สำหรับอาร์เซนอลเกมรับมีปัญหาเลยครับโอกาสยิงครั้งแรกของพาเลซตรงกรอบครั้งแรกแล้วเป็นประตูครับสะใจเลยครับบอลออกยาวๆมาครับ ของที่เฮเดอร์สัน
อืม
เปิดมาปิดตรงเสาแรกครับแต่โดนยิงย้อนไม่เสาไกลก็หมดสิทธิ์รับเลยครับ ใหญ่กว่าชัดเจนครับจังหวะผิดพลาดตรงนี้ครับยาคุปพิอ
เจซุสแม่งรอแฮตทริกเลย
รับไปเต็มๆเลย พาเลซนำอาร์เซนอล
ฮะ
เจซุส
เร็วเลยครับ แค่4
ตาจับไปอยู่ครับแต่ว่าก็กลายเป็นจ่ายเสียไปเองครับกับเบเจซุสเข้าขวาออกใหม่แล้วสักกดตรงนี้ครับ
อาร์เซนอล ครับหมดนะไม่หมด สองภาพ
มีฉลับเล็กน้อยครับยังเซลไว้ได้ครับรายา
แค่น้ำซุปก็จุกแล้วเนี่ย
โอ้โห จะเจอลูกที่สองเอาเลยครับ
ดูอีกครั้งเชซุสลงมาช่วยเกมรับครับมาไล่ตรงนี้แล้วพอแตะบอลจับบอลแดบยาวไปโดนฉกเลยครับ
กินแล้วจะเอาทิ้งแล้วนะ กินแล้วจะเอาทิ้งนะต้มไหม
ลากมาขึ้นไปแล้วซาแล้วกดมาบอล
โอ้โห